ประสบการณ์พาแมวจรไปทำหมันนะคะ ก็คือเหมียวหนวดพาไปทำหมันแล้ว หามดลูกไม่เจอ เพราะว่าเจ้าของเดิมหรือว่าเจ้าของเก่าน่าจะทำหมันให้แล้วแหละ แต่แมวตัวเมียเนาะเราก็จะดูไม่ออกว่าเขาทำหมันมาแล้ว ด้วยความหวังดีแล้วก็ไม่อยากให้มีแมวจรเพิ่ม แล้วก็พาเขาไปทำหมัน แต่ปรากฏว่าเหมียวหนวดไม่มีมดลูกนะคะ ผ่านการทำหมันมาแล้วแหละ น้องก็สังเกตที่ฟันนะคะ ฟันน้องก็ฟันเหลืองแล้วนี่ก็แปลว่าแมวมีอายุแล้วนะคะ เป็นแมวฟันน่าจะ 5-6 ปีแล้ว แต่ตอนที่มาก็คือผอมโซมาเลย แล้วก็จะต้องหาสัญลักษณ์อะไรห้อยคอเขาไว้ว่าเขาอะทำหมันมาแล้ว เจ็บตัว หน้าห้อยเลย น่าสงสารมาก ตาห้อยเลย แล้วก็ดีนะคะ ต่อไปก็ต้องหาอะไรมาห้อยคอไว้ให้รู้ว่าทำหมันแล้ว จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีกเวลาไปเจอคนอื่นนะ หนวด